ตื่นได้แล้ว
Where am I?
ฉันอยู่ที่ไหน
Where's Reznov?
แล้วเลสนอฟล่ะ นายมีหน้าที่แค่ตอบคำถาม เข้าใจใช่ไหม แล้วแกเป็นใครวะ มันไม่สำคัญหรอก ที่สำคัญคือแกเป็นใคร ชื่ออะไร
Fuck you!
ไอ้หาเอ้ย แกเกิดที่ไหน
Kiss my ass!
มาจูบก้นฉันเซ่ ชื่อของแกคืออเล็กเมลสัน เกิดที่แฟร์แบงก์ 阿拉สกา ในปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง เขาร่วมกับทีมสังหารของ ซี ไอ เอ ชื่อปฏิบัติการว่า Operation สี่สิบ ใช่หรือเปล่า โอ้ย มึงช็อตกูอีกแล้ว ตอบมาเดี๋ยวนี้ เออ แล้วสถานีออกอากาศล่ะ มันอยู่ที่ไหน ฉันไม่รู้ว่าแกพูดถึงเรื่องอะไร ตัวเลขเมลสัน มันหมายถึงอะไร พวกนั้นออกอากาศจากที่ไหน ฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับตัวเลขพวกนั้นโว้ย แล้วดาโกวิชล่ะ นายจำเขาได้หรือเปล่า ให้สิ่งที่เราต้องการ แล้วนายจะปลอดภัย มึงช็อตกูอีกแล้ว ไหนบอกว่าจะปลอดภัยไง เริ่มกันที่คิวบาก็แล้วกัน ปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง ที่อ่าวหมู เรารู้ว่านายอยู่ที่นั่น สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Call of Duty Black Ops ครับ กับผมบินโอตาคุคนเดิม
No.
ไม่ใช่ อย่าต้อแหลเมลสัน ฉันรู้ว่าแกโกหก ปีหกหนึ่งที่อ่าวหมู มันเกิดอะไรขึ้นที่นั่น ฮะ
We all got killed.
แล้วก็ฆ่ามันหมดไง โกหกไปก็ไม่มีประโยชน์เมสัน เรารู้ว่านายอยู่ที่นั่น กับวูดและโบแมน วูด
Bowman.
กับโบแมน ดราโกวิช แกจำอะไรเกี่ยวกับดราโกวิชได้บ้าง
Castro.
คาสโต
We went in to kill Castro.
เราไปเพื่อฆ่าคาสโต
The police are gonna be here soon.
ตำรวจกำลังจะมาแล้วไอ้หนู ใ ห้ไวเลย
Let's make this quick.
ว้าไฟแบบนี้ซิปโป้แน่ๆ
Woods.
วูด
It's been a while.
ไม่เจอกันนานเลยนะ ว่าไงคาร์ลอสนั่นโบแมนนะ
Enough, Carlos. You know Bowman, right?
สวัสดีคาร์ลอส
Carlos. It's Mason.
และนี่เมลสัน
What's up, Carlos? So you got what we need?
ไหนนายมีอะไรให้เราดู
He will be in here.
เราอยู่ตรงนี้
The plantation.
ทางเหนือของแผนที่
My old plantation.
ตามแผนเดิม จะ มีการโจมตีตรงนี้เพื่อดึงดูด
Our attack on the airfield should distract them enough to get you inside.
ความสนใจ เพื่อ ให้พวกนายแอบเข้าไปด้านใน
What about the evac?
แล้วตอนถอนกำลังล่ะ
You will have transport waiting for you.
เตรียมทางหนีไว้ให้แล้ว
Just be there.
แค่ไปให้ถึงก็พอ
Excellent.
เยี่ยมมาก
You got company.
สงสัยจะงานเข้าแล้วอ่ะ
Saquen los papeles.
ภาษาลาตินฟังไม่ออก
Ahora.
มึงพูดอังกฤษได้ไหม
Sal de aquí, puta capitalista.
ไอ้ตัวนั้นมันมองอะไรของมันวะ นั่นไงเดินมาแหละ ฉันถามว่าแกมาจากไหน ใจเย็นเพื่อนเอาหน้ารอเดี๋ยว กูพูดอยู่กับโอ้โหปักแล้วตบด้วยขวด ก็ต้องตามด้วย welcome drink สิแบบนี้ เคลียร์ เอาละกูพร้อมแล้ว ลุยเลยไอ้หนู ขอโทษด้วยเรื่องบ้านนะคาร์ลอส ไม่มีปัญหา เดี๋ยวคนของฉันจัดการเรื่องศพเอง พวกมันหลบอยู่หลังรถ มีปืนลูกซอง โบแมนกับคาร์ลอสนายยิงคุ้มกัน เราจะหนีไปทางถนน ส่วนนายเมลสันตามฉันมา ไหนมึงอยู่ไหนหลบอยู่หลังรถใช่มึงสาดไปอย่าให้เหลือนั่นแหละหลบอยู่หลังรถยังไงก็ตายระเบิดขนาดนี้โอ้ยมานี่อีกคันมึงมาทำไมเอานี่ไปแดก ไหนมันจะมีมาอีกไหม ทางเปิดแล้วรีบไปเร็ว โบแมนดูทางขวาด้วย มาลงมา ระเบิดรถทิ้งแม่ง <laughs> ฮ่าฮ่าเออดีว่ะรถระเบิดกันตายหมดเลยอ้อมมานี่อีกตัวหนึ่ง เฮ้ยเสียงรถมาจากทางไหนวะ อ่ะนั่นไงอยู่นั่น ไป อ่ะนี่ไงรถอยู่ตรงนั้น สาดไว้ไฟหน้า ทำชอบมากระเบิดภูเขาเผากระท่อมเนี่ย อ่ะเสียงรถกูเปลี่ยนปืนคอก่อนเลยไหน อ่ะจอด เอาไปแดกเสิร์ฟให้มาเลยตรงนี้อีกคันนึงจะลงมาใช่ไหม ไม่ต้องลงมาระเบิดไปพร้อมกับรถนั่นแหละหมดยังหมดละ ทางนี้เข้าไปในซอยไปเอารถไอ้เชี่ยมาจอดแบบนี้มึงแห่กันมาทั้งกรมเลยไหมเนี่ย ได้ขอโหลดแป๊บระเบิดกูยังเหลืออีกหลายนัดเอาไปกิน อ่ะอีกด้านหนึ่ง เอาไปเลยกูเก็บยิง เอ็ม สิบหก โอ้ยมันยิงมาจากไหนวะไม่เห็นว่า ไปก่อนปุ๊ปุ๊ ปุ๊ อยู่ไหนวะ นั่นนั่นนั่นมาแล้วล่วงไปดีมาเพื่อนคุ้มกันให้ ไอ้สัตว์ไม่ยอมลง แม่สันมาตรงนี้โว้ยไปไปไปรีบวิ่ง มาไหนเขาวะอ๋อคือรถเหรอเราขับเหรอ รีบไปเดี๋ยวไปเจอกันที่ลานบิน พร้อมแล้วไปเลยเอาขับไงล่ะทีนี้อ๋อคลิกขวาถอยหลัง ชนแม่ง โอเคเข้าเกียร์คลิกซ้ายไปข้างหน้ามา ไปสิโว้ย แม่งเอ้ยโอ้โหโดนถล่มยับ กล้าบินเลยเว้ย ไอ้เหี้ยมันเป็นถนนเออกูเห็นแล้วชนแม่งเลยอุ้ยเอาตัดกลับมา cutscene อีกเขาหายไปเมลสัน คุณได้หลบหนีการจับกุมการบุกอ่าวหมูเริ่มต้นขึ้นแล้วคุณก็มุ่งหน้าไปที่ฐานทัพของคาสโตเราพลาดจากเขาต้องทำอีกครั้งไม่มีทางเลือกแล้ว จับช็อตแม่งอีกรอบ ไอ้เอ้ย ถึงที่หมายแล้ว คาร์ลอสและคนของเขาจะบุกโจมตีสนามบิน ในอีกไม่กี่นาที สัญญาณมาแล้วไปเลย เขียวตะขอไปเลย ไปยังไงอะ เอียงข้างโอ้โห zipline ว่ะ โอ้โห ทหารยามสองคนลงมาปั๊บเก็บก่อนเลย
Nice run. Keep it tight.
ไม่คุมด้านหน้านะ ไปเลย
นี่น่าจะเป็นภารกิจสังหารฟิเดลคาสโตรนะ เราเป็น ซี ไอ เอ สามคน
เมสันจัดการไอ้หมอนั่น โอเค กด B ใช่ไหม โอเค ล็อกคอ เยี่ยมมาก
พวกมันกำลังสนใจเรื่องที่สนามบิน ขบวนรถด้านหน้าไม่ต้องสนใจ ปล่อยพวกมันไป ประจำที่แล้ว พร้อมไป รถหุ้มเกราะพวกทหารคงกำลังมุ่งหน้าไปทางสนามบิน
หลบไว้ ปล่อยให้มันผ่านไปก่อน
การแอบเข้าไปด้านในนะครับ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องยิง ไปหมดยัง น่าจะหมดแล้วนะ แมนประจำที่แล้ว ไปยัง
โบแมนคุมปีกขวา ไปเลย
มีอยู่ข้างหน้าสองคน เปิดเลยแล้วกัน ล้มสองข้างบนบันได เรียบร้อย บันไดเคลียร์
รีบไปเลย ทางนี้ไปข้างบน รับทราบ คาสโตมันกำลังกลัว มันก็ควรจะเป็นแบบนั้นแหละ เราตามล่ามันมาสามปีแล้ว
วันนี้เราจะจบทุกอย่าง รีบขึ้นเลยเดี๋ยวแม่งโผล่มาอีก โอเค โบแมนอยู่ซ้าย เดี๋ยวเราจะเข้าปีกขวา เคลียร์เข้าแล้ว
คอยอยู่ใกล้ๆกันไว้
ดูนั่นแหละทำไมไม่ล้มวะ โอเค จบ เคลียร์ อยู่ตรงนู้นไกลๆหลบอยู่หลังกำแพง โอ้โห เข้าหน้าเต็มๆเลย ล่วงแล้ว ไปเลย เอ้ย มีไฟแลบๆแถวๆนี้ ซ้าย บันได เก็บไป อีกหนึ่งศพ เคลียร์ ประจำตำแหน่งแล้ว ไปเลย เอ้ยบังกล้อง โถ่เอ้ย
ระวังด้วยเมลสัน โบแมนขึ้นบนหลังคา ถ้ามีปัญหาให้สัญญาณด้วย รับทราบ เมลสันตามฉันมา เราจะค้นทุกห้องเพื่อหาตัวคาสโต
โอ้โหแดงเถือก reload พร้อมแล้ว ไป ลวงอีกหนึ่ง ทางเดินเคลียร์ น่าจะหมดแล้ว ไปต่อ Reload ไปเข้าด้านข้าง มาหลบอยู่หลังนี้ใช่ไหมเล่า เก็บสามไปเลย เอาโทษทีวูดมาขวางทางปืนเอง Reload โต๊ะลงอีกหนึ่ง อีกไหม อยู่นู่นเลยหลังประตู ไอ้เชี่ยเอ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ เครื่อง บี ยี่สิบหก ไงมันทิ้งระเบิด โอ้ทิ้งกันแบบนี้มีกี่ชีวิตก็ไม่พอ เล็งเป้าหมายที่หัวรับทราบ มาออกมา อยู่ตรงนั้นน่ะ ไปหนึ่ง อุ้ย ตัวหนึ่งอยู่ข้างหลัง เอาลูกเกี้ยงไปกิน อัญชลี วันทา อภิวาท ขึ้นมา หลบ ไม่ลงอีกไปอีกนัด วิ่งมาทางนี้ก็สวยสิครับ ไปไหนแล้ว ล่วงแล้วไปต่อ โอเคประจำตำแหน่งแล้วไปเลย หนึ่ง ไม่โดน พอแล้วสองตัวหนึ่ง สามเข้าชายโครง ซ้ำไปอีกนัดเรียบร้อย เคลียร์
โรแมนข้างในหมดแล้วเรากำลังจะออกไป รีบๆหน่อยเครื่อง บี สองหก กำลังจะมาทิ้งระเบิดแล้ว เป้าหมายน่าจะอยู่ข้างหน้ารับทราบเข้าไปด้านในเตรียมประจำตำแหน่ง นี้แหละ ไปเริ่มสร้างประวัติศาสตร์กัน เอาไปเลยแสกหน้าแน่ๆ
เข้าหน้าเต็มๆฮ่า ไอ้เชี่ยผู้หญิงมาถือปืน แม่งเอ้ยเห็นหรือเปล่า มันเอาคนมารับกระสุนแทนมันและอีนี่ก็ยอมตายแทนมันด้วยนะ โอ้โหวูดมันเท่ไปป่ะรู้ได้ไงว่าว่าอยู่หลังประตูก็รู้ว่ายิงเล่นโบแมนเก็บเป้าหมายเรียบร้อยแล้วท่าทางคาร์ลอสจะมีปัญหาพวกเขาไม่ยอมบุกมีทหารคิวบาอยู่ข้างล่างนั่นแล้วก็เครื่อง บี ยี่สิบหก ทิ้งระเบิดไม่โดนเป้าหมายเข้าใจแล้วเรากำลังจะไปทางห้องโถงไปเจอกันที่นั่น ไปกันเถอะ โบแมนดูขวาด้วยรับทราบ อ้าวไอ้เชี่ยนี่โบแมนนี่ว่ะ เอาแล้วมึงไม่ยิงมันนะเดินปล่อยมันออกมาเฉยเลย reload ละพอแล้วหลบอยู่หลังเสา เคลียร์ เอาลูกเกี้ยงไปอีกลูก โอ้โห มันปาไม่ถึงอะ โอ้โห เข้าหน้าทุกลูก แดงครับ เดี๋ยวขอรีโหลดแป๊บ จัดให้ หนึ่ง เคลียร์เอาหลบอยู่หลังห้องอีกตัวหนึ่ง มาดิ ปืนนะ โดนแล้วเก็บงานเรียบร้อย ตัวอยู่หลังตู้นั่น นั่นไงเรียบร้อย รีบออกจากที่นี่กันเถอะก่อนที่เครื่องบินนั่นจะฉีกเราเป็นชิ้นๆ โอเคบนเคลียร์ล่างน่าจะเคลียร์แล้วไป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  รีบออกไปจากที่นี่แล้ว โอ้ยข้างนอกเพียบเลยว่ะ อ้าวรถจอดระเบิดรถแม่งก่อนเลย โอ้เรียบร้อยเขาเรียกตัดกำลัง โอ้โหปืนกลว่ะข้างนอกงานยากแล้ว ขอสำรวจกันดิข้างนอกมีอะไรบ้างแล้วเนี่ย มีมีหอคอยหนึ่งโอเคเก็บหอคอยก่อน ไฟแวบๆน่าจะอยู่นั้นแหละเรียบร้อยเคลียร์ เก็บหนึ่ง เก็บสอง ปืนกลโอเคเรียบร้อย พวกเราติดแงกเลยถ้าจะไม่ดีแล้วไม่มีกำลังเสริมตรงนี้เลยโอ้โหโคตรโหดอะ ยิงปืนกลอยู่นั้นบนหอคอยคาร์ลอสไปไหนวะเก็บบนหอคอยก่อน ล่วง คาร์ลอสเกิดอะไรขึ้นอ้าวคาร์ลอสหายคาร์ลอสไม่มาช่วยคาร์ลอสมา อาร์ พี จี ไปถล่มแม่งเลย ปืนกลท่าจะลำบาก ยิงถี่มาก ลูกแรก มีบางอย่างกำลังมาตรงกำแพงทิศตะวันออกโทษทีที่มาช้าวูดพอดีรถมันติด โอ้โบแมนมันยิง อาร์ พี จี มาเคลียร์ทางให้นะครับ เฮ้ยรถ บี ที อาร์ ว่ะรถหุ้มเกราะ ไม่เป็นไรยังมี อาร์ พี จี เหลืออีกนัดนึง จัดไป พวกเราต้องรีบออกไปจากที่นี่แล้วสวดมนต์ให้ด้วยนะคาร์ลอสเรากำลังไปทางไร่อ้อย เมียวสันรออะไรอยู่รีบไปเร็ว วิ่งไม่ได้เนี่ย เนี่ยผมกดวิ่งแล้วนะแต่มันวิ่งได้แค่แป๊บเดียวเองสนามบินอยู่ทางนั้น หวังว่าคาร์ลอสจะอยู่ตรงนั้นนะ พวกเขายังไม่แพ้หรอกนะ พวกกบฏกำลังถอย ลงข้างล่างกันดีกว่าเกี่ยวตะขอ ไป บูธที่นี่กำลังจะแตกคุณต้องรีบออกไปจากที่นี่ ตอนนี้เครื่องบินพร้อมหรือยังเครื่องอะพร้อมแล้วกำลังรอเจ้าหญิงขึ้นเครื่องอยู่ ปัญหาเดียวคือเวลาเพื่อนพวกเรากำลังไป วิ่ง เรารอนานเกินไปแล้ว รีบวิ่งเต็มที่แล้วเนี่ยแต่มันวิ่งได้แป๊บเดียวระยะมันสั้นมาก เร็วๆโว้ย โอ้โหระเบิด วิ่งเลย ไหนวะ นั่นไงเก็บมันก่อนเลย โอเค reload ขึ้นเครื่องแล้ว เฮ้ย เอ็ม หกสิบ สวยดิ สุดจริงไม่หมดด้วยซัดแหลกครับอย่างนี้โอ้โหขาขาด ถังระเบิด ตรงนี้สองตัวเรียบร้อยอยู่ไหนที่ตรงนั้นอีกใช่ไหม เยี่ยมโอ้โหมาข้างหลังเหรออยู่ไหนอยู่นี่ใช่ไหมอ้าว สาดไปยังครับแบบนี้กระสุนไม่มีวันหมดร้อนด้วย เรียบ นี่ใช่ไหมอ่ะยิงรถก่อนเลยจบจบไป สาดอย่างเดียวครับชั่วโมงนี้สาดมั่วไปแล้วตรงนั้นมีรถ เขียนหนึ่ง พวกมันคงไม่ปล่อยให้เราไปเฉยๆแน่ เมสันเอาปืนใหญ่ออกไปจากทางไหนวะตรงนี้ใช่ไหมเอาไปเลย วูดเรามีปัญหาแล้ว พวกมันเอารถมาขวางรันเวย์ แย่แล้วระยะทางไม่พอเอาเครื่องขึ้น กูมีไอเดียแล้วเมสันมึงจะบ้าเหรอพวกมันฆ่ามึงแน่เมสันมึงจะทำอะไรกลับมากลับหาอะไรกูโดดลงมาแล้วกดเมาส์แล้วยิงเอาให้ราบสัตว์ให้เกลี้ยงขวางรันเวย์ใช่ไหม รันเวย์เคลียร์แล้วแม่งเอ้ยเมสัน มันไม่มีทางเลือกวูดฉันรู้ฉันมาที่นี่เพื่ออะไร ไอ้เชี่ยโดนจับว่ะ โอ้ยตบเลยด้ามปืน หลับสิครับแบบนี้ ฟื้นมาอยู่ที่ท่าเรือ
You're dead.
แกตายแล้วนี่ฉันฆ่าแก แล้ว
We killed you. No.
เปล่าที่แก ฆ่าน่ะมันตัวปลอมแกคิดว่าเราไม่รู้แผนของแกเหรอ
You killed a double. You think we didn't know your plan?
We always know.
พวกเรารู้ทุกอย่างนั่นแหละ
Do with him what you wish, General.
ผมยกมันให้ คุณท่านนายพล
This is my gift to you, in honor of our new relationship.
เป็นของขวัญแด่ความสัมพันธ์ของเรา แต่ขอแบบ
Just
ทรมานทรมานหน่อยนะ
make sure that he suffers.
He will know suffering beyond his darkest
อ๋อผมจะทำให้เขา รู้จักกับคำว่าทรมานแบบที่เขาคิดไม่ถึงเลยล่ะ
I have plans for you, American.
ฉันมีแผน ให้นายอยู่แล้วอเมริกัน
Oh, he did.
มันแน่ๆ
Dragovich sure did.
ต้องเป็นแผนของดาโควิชแน่ๆ